ดีครับท่านผู้ชมเลย FC พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ใน หมากรุกไทยขั้นเทพออนไลน์นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็มาด้วย ม้า นะครับม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับ ก็เป็นเวอร์ชั่นปกตินะครับของเม็ดซ้ายนะครับ เรามาดูรูปแบบปกติกันบ้างนะครับ ขึ้นม้าไปครับ นะครับผู้เล่นท่านนี้ก็มีเรตติ้งนะครับ อยู่ที่ 1,252 นะครับ ท่านถนัดเบี้ยนะครับใช้ชื่อว่าถนัดเบี้ยครับ จังหวะต่อไปเราก็ดันโคนขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปผูกเบี้ยนะครับ ดันโคนขึ้นไปผูกเบี้ยไว้นะครับ ถ้าเขาเอาเบี้ยกินเข้ามาเราจะเอาโคนไปยืนแท่นนะครับ ก็ถ้าคู่ต่อสู้ไม่ทำอะไรครับ เราก็เก็บขุนนะครับ คู่ต่อสู้ก็เก็บขุนเข้าป้อมเหมือนกันครับ แล้วก็ขึ้นขุนไปเข้าป้อมให้เรียบร้อยนะครับ คู่ต่อสู้เปิดเบี้ยทางด้านปีกขวามา เบี้ยสกัดขึ้นไปนะครับ โคนมาแล้วนะครับโคนมาแล้วก็ ดันเบี้ยคู่ขึ้นไปนะครับ ดันเบี้ยคู่ขึ้นไปเป็นเบี้ยคู่นะครับ ก็สกัดตาเม็ดตาม้าแล้วก็ตาโคนครับคู่ต่อสู้ก็พยายามที่จะโจมตีนะครับ ขุนของเรานะครับ เกมนี้ก็คงเป็นเกมไวนะครับ มาไวเคมไวนะครับ เกมนี้นะครับ เปิดกันขนาดนี้นะครับ เปิดเบี้ยขึ้นไปค่ากินตัดมาก็ได้เปรียบเชิงเบี้ยคู่ต่อสู้จะโจมตีฝั่งนี้นะครับ ก็ จังหวะนี้เรา ทิ่มเบี้ยสกัดดีกว่าครับ ปิด ศึกทางด้านปีกซ้ายนะครับ ไม่อยาก เปิดศึกด้วยครับ เพราะว่าเรือสองลำนะครับ แต่คู่ต่อสู้ไม่สนใจนะครับ กินตัดเข้ามาเราคนกินขึ้นไป นะครับ คู่ต่อสู้จะโยนม้าเอาเบี้ยเฮ้ย นึกว่าโยนม้าจะเอาเบี้ยคู่โยนม้ามาตำแหน่งนี้ก็ต้องกินครับ โอ้ต้องการเปิดหน้าขุนนะครับ โอ้โหทุ่มทุนสร้างเหลือเกินนะครับ ก็ขึ้นขุนไปครับ นะครับ เราไปอยู่ใต้เบี้ยก็ปลอดภัยนะครับ เอาคนมาต่ออีกแล้วนะครับ บุกหน้าดูนะครับ ต่อไม่สนนะครับ จังหวะนี้เราเอาเรือมาผูกโคนไว้ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้กินเลยนะครับ ใช้ม้ากินขึ้นไปนะครับ จับเม็ด แล้วก็ขั้วลุกคาดในอนาคตก็ได้นะครับ ถ้าเรือเขา ไม่อยู่ในตำแหน่งที่กันม้ากินขึ้นไปครับ จับกินเบี้ยริมด้วยนะครับ คู่ต่อสู้ยกม้าขึ้นมาไม่มีอะไรครับ ทิ่มใส่โคนไป ไม่ยอมเสียเบี้ยริมนะครับ เอาโคนไปผูกนะครับ ตำแหน่งนี้เราทิ่มใส่ม้าเลยครับ ระเบิดเบี้ยเราจะเอาเบี้ยคู่นะครับ คู่ต่อสู้ลืมอะไรหรือเปล่าครับ โอ้โหพลาดอย่างนี้ถือว่าพลาดเยอะนะครับ ลืมม้าทั้งตัวนะครับ ลืมได้ยังไงนะครับ ก็ผิดพลาดกันได้นะครับ จังหวะนี้เราถอยม้ามาจับกินเบี้ยนะครับ ถอยม้ามาจับกินเบี้ยต่อเรือนะครับ ต้องการเอาเรือออกสักหนึ่งลำนะครับ ก็จะได้เบานะครับ คู่ต่อสู้ไม่ยอมแลกเรือนะครับ เอาเรือมาจับม้าก็เอาม้ากินเบี้ยครับ คู่ลุกคาดนะครับ ลุกแล้วเราโคนเขากินเราได้เบี้ยหงายนะครับ ก็เกมนี้ก็ น่าจะจบไว้นะครับถ้าปล่อยให้ม้า2ตัวนะครับเรืออีก1ลำนะครับ โอ้โหเรือทั้งเรือทั้งม้านะขึ้นไปโจมตีนะครับ ปั่นป่วนหน้าดูนะครับ คู่ต่อสู้คงต้องว้าวุ่นนะครับตำแหน่งนี้เรายกม้าขึ้นไปอีก1ตัวนะครับ ยกม้าขึ้นไปนะครับ เรือของสีแดงนี้ไม่สามารถลงมาได้เลยนะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจนะครับตัดสินใจต่อเรือก็กินครับ ความตั้งใจของไก่เก้าฟ้าก็คือต้องการนะครับต้องการตัด เรือออกลำหนึ่งเอาม้าไป จับกินเม็ดนะครับ จับกินเม็ดคู่ต่อสู้ก็ต้องเอาขุนไปผูกนะครับอ้าว อย่างนี้เม็ดขาดนะครับเม็ดลอยนะครับคู่ต่อสู้พลาดอีกแล้วนะครับ โอ้โหเรตติ้ง 1,252 ครับ พลาดง่ายๆครับคงจะถอดใจ ตำแหน่งนี้ติดแต้มจนนะครับถ้าไม่ยอมเข้าแต้มจนก็จะโดนลุกคาดกินเรือนะครับเอาเรือลุกไปหนึ่งทีครับนะครับ ก็ติดแต้มจนแล้วนะครับเอาเรือลุกจนครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับฝากติดตามช่อง YouTube หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ